ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สากลด้วยนะครับผม ถ้าเป็นสากลเมโลดี้มันก็จะคงแบบ ลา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  จะจะจะลา say that love na na da la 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 ไม่มี MV นะครับผมเพลงนี้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าการถ่าย MV เนี่ยมันไม่ได้ถ่ายด้วยกันนะไม่ได้ถ่ายคู่กันไม่ได้ถ่ายตัวผมกับเขาเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่น่ามี MV นะครับผมไว้ถ้าทำเพลงไหนที่แบบเป็นน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับเขาจริงๆ 100% ที่แบบเป็นเพลงที่ดูแบบสดใสนะเดี๋ยวเราว่าค่อยถ่าย MV ค่อยขออนุญาตเขาไปถ่าย MV นะครับแต่ว่าถ้านี้ยังไม่อยากรบกวนให้เขามาถ่ายเนาะ ก็ผมว่าเป็นแค่เขียนเนื้อลงไปเนี่ยก็พอแหละไม่ต้องมีทั้งตัวผมไม่ต้องมีทั้งตัวเขาอะไรเงี้ย วันอวยพรวันเกิดก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้มีความสุขขอให้เจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ถ้ายังเรียนอยู่ก็เรียนจบไวๆได้เจองานที่ชอบ งานที่รักนะครับจะได้ทำงานได้แบบไม่เหนื่อยไม่อะไรนะฮะ <laughs> MV นี่เราก็ต้องไม่เปิดเป็นแบบมีรายได้ด้วยนะครับผม ต้องขอโทษทุกคนไว้ด้วยนะไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้มี MV นะครับ ไม่ได้มี MV แล้วก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ใดๆนะครับ <laughs> เกรงใจนะครับไม่ได้ชวนนะครับเนื่องจากผมก็ เนื้อหาเพลงไม่ได้สดใสเต็มร้อยนะครับไม่ได้บอกว่าความรักของผมหรืออะไรมันสมหวัง 100% นะ ก็มันอาจจะเป็นแบบ อะไรก็เป็นไปได้นะครับผม คนส่งไอติมไปไหนไม่รู้นะครับ เมื่อวันใดที่มีความรักเกิดขึ้นย่อมมีวันที่รัก จะ ต้อง สลายนี่สอรออายอสลายนะแม่
สอเสือ
รอลิงสระอายอยักษ์
ลอลิง อ่ะสลาย
ต้อง สลาย ไป <laughs> เพลงเต็มนะครับมีอยู่นะครับแต่อยู่ในโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวว่าจะเขียนเนื้อเพลงเสร็จเนาะก็ อาจจะถ่ายรูปกระดาษแค่นี้แหละแล้วก็เอาลง โอ้ 4 ทุ่มแล้วนะแม่เนาะ เอาลงไปใน YouTube เนาะ ไม่ต้องถ่าย MV อะไร มากมายนะครับ ย่อมมีวันที่รักจะต้องสลายไป และคงไม่มีใครกำหนดได้ และ คง ไม่มี ใคร กำหนด ได้ว่าจะให้ความรักจบลงอย่างไร ว่า จะ ให้ ฝนตกกันไหมบ้านเพื่อนๆ ความ รัก จบ ลง อย่าง เหมือนฝนจะตกหนักมากนะครับที่บ้านผมเมื่อกี้ก็จะไป ว่าถ้ามันตกหนักเนี่ยผมว่าวันนี้ไอ้พอดีว่าผมแบบถอดรื้อประตูนะครับ เครื่องดนตรีน่าจะมีสิทธิ์พังนะครับว่าจะไปย้ายอยู่นะครับแต่ว่าผ้าใบอยู่ไหนหมดไม่รู้นะครับว่า อีก3 วันเดี๋ยวเขามาติดประตูข้างบนนะครับมันจะได้ ไม่เสียนะครับเครื่องดนตรี จมูกนะครับผม หน้ามันหน่อยนะฮะ เหนื่อยเหนื่อยวันนี้ตากแดดร้อนมากเวลาตากแดดแล้วหน้าตามันจะชอบแดงๆนะครับวันนี้ตากแดด ทั้งวันเลยนะครับ พาเดินดูเล่นหน่อยดีกว่า นี่เป็นแมงกะไซที่ไม่ได้ขี่นะครับผม จอดทิ้งพาดู กลัวเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยผมยังไม่ได้อุดไอ้นั่นมาอุดนะเดี๋ยวมันเสีย มองไม่เห็นใช่ไหมขิม ตะเข้ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับมืดตื้อๆเลยนะครับ นี่คุมผ้าไปหน่อยนึงละผีหลอก จะให้เพื่อนๆดูเลยมองไม่เห็นเลย ดูหน้าตาอันหล่อเหลาของผมไปแล้วกัน นี่นะฮะซื้อมานะครับไม่ได้ฝึกตีลังกาสักทีนะ พาเดินชมวิวเล่นนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ